หายหน้าหายตาไปเป็นอาทิตย์สลับน้องจอนดี้วันนี้เขากลับมาแล้วมาถึงโอ้ยเทอมนี้ดวงดีจังเลยนะฮะบอสซีจะเกิดแล้วด้วยเฮ้ยช่วงนี้หายไปทำ map มาขออภัยด้วยกลับมายาวๆแล้ว let's go และคลิปวิดีโอนี้เราจะทำผลตื่นใหม่อีกสองผลมันก็ไม่ใหม่หรอกมันเก่าแล้วมันโคตรนานแล้วก็คือผลโมจิแล้วก็ผลหิมะได้ข่าวว่ามันเป็นผลที่ดีแล้วก็เอาไปตีบอสได้เฟี้ยวเลยเดี๋ยวจอนดี้มาลองดูกันแต่ตอนนี้ขอหาก่อนว่าตัวอะไรเกิดเปิดราวแรกก็เจอมังกือเลยเมื่อไหร่กูจะได้ดาบคู่มันสักทีว่าดาบเคโทสเนี่ยฮะไม่แปดปีแล้วนะกูตีมาเดี๋ยววันนี้มันต้องได้แล้วว่าเออถ้าไม่ได้ก็ขอของเอาไว้คราฟหน่อยแล้วกันไอ้พวกชิ้นส่วนกระดงกระดูกอะไรพวกเนี้ยแล้วทำไมกูเล่นเล่นแล้วจอกูมืดวะเนี่ยกูโดนอะไรวะเออโดนยาม้าหรือเปล่าดูดิเฮ้ยจอกูกระพริบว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 ับและผลนี่มันก็ตียากเหลือเกินเลยเนี่ยผลผ้าเนี่ยมันนะฮะมันไม่เหมาะกับตีมังกือเลยมังกือมันบินได้ไงและจอกูก็ยังวิบวับเหมือนเดิมแล้วกูก็ตายแบบนี้เราน่าจะต้องเปลี่ยนผลกันสักหน่อยละเอาเป็นผลแสงไหมน่าจะดีนะระหว่างบินไปนะฮะจอนี่ก็แจก หนึ่งพัน Robux กันก่อนเลยคลิปนี้นะฮะมีคำถามถามว่าผลปีศาจใน King Legacy ที่ทุกคนเกลียดเนี่ยมันคือผลอะไร ตอบกันมาได้นะมึงเกลียดผลอะไรใน King Legacy บ้างเนี่ยอย่าลืมนะฮะใส่ชื่อ Roblox ของน้องด้านหลังกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection เพื่อลุ้นรับ หนึ่งพัน Robux กันด้วยนะกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับ map Anime Design ฮะ map สำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนะครับซื้อใส่จบครบภายใน map เดียวนะเออใครอยากจะแบบเบียวเป็นแบบคาตาคุลุงคาตาคุริอะไรเงี้ยก็ไปซื้อได้นะครับชุดเขาเยอะมากๆเลยโอเคแล้วตอนนี้เราตีมังกือตายแล้วย่ามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างโอ้โห วันนี้ตึงๆไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยกูจะบ้าขออนุญาตตัดเข้า intro
ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ
<laughs> ผมจะเป็นแต่จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
ออกไปตามหามันซะทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีช ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ และตอนนี้จอห์นนี่ก็เลเวล สี่พันหกร้อยแปด แล้วคลิปนี้เราจะทำให้เวลตันกันไปเลยนะเออไม่ไม่ได้เวลตันมานานแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียวแล้วนี่เราอยู่กับบอสอะไรไม่รู้แต่ก็โดนย่ำกำหม่อมไปนะครับผลนี้ละฟาร์มดีจริงๆนะ <laughs> ซัดพลังขึ้นเต่าใส่ไปเลยป่าชูลาปาเปียนะครับเป็นไงนะครับบอส สี่พันหกร้อย มันทำอะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูซัดมันทีเดียวตายหงก้งโคงล้างขี้และพอเข้าสู่เลเวล หกพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เปลี่ยนบอสกันอีกแล้วตัวนี้เป็น Inferno Diver Diver เดี๋ยวก็จะทำให้เป็น Diving ลงไปว่ายน้ำกันเลยหนุ่มซัดรัวๆโอ้ยผลนี้เป็นของแท้นะครับอย่าลืมใส่มงกุฎเพิ่มเวลกันด้วยนะมันจะได้ฟาร์มเวลแบบเร็วๆไงและเซิร์ฟนี้เดี๋ยวบอสซีจะเกิดแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวจะตีบอสซีอีกสักตัวหนึ่งนี่เป็นไงอ้าวเรื่องฟ้าดำคึงคางมืดๆแบบนี้ใช่เลยด้านหน้ามีเกาะขยุกขยิบนะครับเฮ้ยบอสกิ้งกือตัวใหม่คาบดาบอีกแล้ว เมื่อไหร่กูจะได้ดาบจากปากมึงสักทีวันนี้กูถามจริงเหรอจอห์นนี่เพื่อน love นะ เราจะเกินไปถึงกี่วันกี่ชาติวะหรือว่าเราต้องรออัปเดตหน้าเลยนะครับกว่ากูจะได้ดาบใหม่ของมันอืมมาเฮ้ยกัดนิ้วตัวเองไททันมาแล้ว ไททันวิปริตตัวเนี้ยจอห์นนี่ motherfucker ปึ้งเข้าไปนะครับพลังรุนแรงเหลือเกินนะครับสับเยอะนะครับพอชูหลับปั๊บเยอะนะครับนี่ก็หมัดยงชุนสัตว์ตายไม่รู้กี่สิบรอบมาเลยนะครับใกล้ตายหวงก้งโค้งลังที่กันแล้ว มาดูเราจะได้วัตถุดิบวัตถุดิบหรือเราจะได้ดาบอะไรกับเขาไหมนะครับขอเดี๋ยวมึงดูดิของมีตั้งเยอะแยะนะเอามาให้กูสักชิ้นเถอะอะไรก็ได้หน้าที่แบบไม่ใช่ไม่ให้อะไรเลยอ่ะยา ฮาคิราชัน สิบสองมานี่โอ้ย มันจะเกินเกินไปหรือเปล่าเพื่อนตอนนี้ก็ไม่รอช้าขออนุญาตเทรดผลก่อนเลยเอาโดนโดนัทกับหิมะเพื่อจะเก็บไว้ทำนะฮะผลตื่นนั่นเองเฮ้ยขอบคุณน้องคนนี้กันด้วยและจอนนี่ก็ล่องเรือเล่นๆอยู่ๆก็มาเจอตัวอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้กิ้งกงกิ้งกือแล้วนะฮะผลพงผลพระไม่น่าจะใช้ได้ขออนุญาตเปลี่ยนผลก่อนเอาเป็นอะไรดีแม็กมงแม็กมาแล้วกันอ่าไปเลยสักโกเลยมามาดูดิว่ามันจะตึงขนาดไหนเปิดฮาคิไปก่อนเลยไงข่มขวัญไปก่อนแล้วก็ซัดรวยๆน้องไอ้กูอยากได้ดาบเคโทสพี่กูเห็นคนอื่นเขาตีกันเนี่ยตัวเดียวได้ตอนนี้ตีมาประมาณยี่สิบล้านตัวแล้วไม่เห็นมีอะไร drop เลยมันมีอยู่จริงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ยเพื่อนและทำไมมันตียากตีเย็นขนาดนี้ล่ะพี่ชายเอ๋ยโอ้โหแล้วมันลุมยำตำบอลนะ ใครเล่นในมือถือเนี่ยจอนี่ไม่อยากจะคิดเลยนะว่ามันจะระเบิดขนาดไหน เจอกิ้งกือห้าตัวกูว่านะโทรศัพท์ก็ระเบิดแล้วนะครับดูเลยแล้วมันยึกยักเหลือเกินนะกูต้องบินตามล่ามันเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลยเดี๋ยวมาดูดิเราจะได้ของอะไรกับมันหรือเปล่านะขอให้ได้ของดีของเด็ดออนไลน์สรุปเลยคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยฮะ <laughs> ได้มานีโอ้ยเฮ้ยคลิปนี้มันจะได้แบบมานีเฉยๆไม่ได้นะจอร์ดี้เพื่อนเออยิ่งทำยิ่งเค็มเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ King Legacy อาจจะเป็น part สุดท้ายอาจจะต้องพักยาวๆก่อนนะให้แบบ cooldown ความเค็มเนี่ยมันหายไปก่อนนะรู้สึกว่าแบบเค็มเกินไปแล้วเออไปได้เวลาที่เราจะทำผลโมจิตื่นกันแล้วมาดูกันว่าเราได้ซื้อโมจิไปไหมโอ้มีขออนุญาตรีวิวแบบเวอร์ชันปกติก่อนกูอยากรู้ว่าทำไมถึงมีการ Awakening มันกากขนาดนั้นเลยหรือว่ากูจำไม่ได้แล้วแล้วมีถึงหก skill เลยหรือว่าเนี่ย skill Z หมัดยืดหยุ่นโอ้โห กูรู้แหละทำไมมันกากขนาดนี้หมัดความร้อนโอ้โห เออกระหน่ำต่อยย่า หนามกระบองโอ้โห กูจะบ้าจริง <laughs> อ๋อกูเริ่มจำได้แล้วผลนี่คือผลรถซิ่งนั่นเองโอ้โห โอ้โหโดนนะอันเล็กนิดเดียวและไต่กำแพงไม่ได้ด้วยโอเคกูรู้แล้วนะครับบอกได้คำเดียวครับผมโคตรกากเลยนะครับโอเคหวังว่าตื่นแล้วมันจะดีนะโอ้โหดูกระบงกระบองแม่ง <laughs> ทุเรศเกินโอเคไปเราจะไปทำผลตื่นกันเลยนะฮะโดยการใช้ผลของโมจิสองผลในการยัดเข้าไปนะครับป้างเข้าไปนะฮะ let's go เลยนะครับขอเอาผลออกมาก่อนอืมพอดีว่าเก็บไว้แล้วสองผลนะนะจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบจุวับจุเว็บนะครับแล้วเราก็ซื้อ skill ของมันเลยดูดิสี่สิบเก้ามานีเก้าสิบเก้ามานีโอ้โหหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ สองร้อยมานี่เลยทำไมแพงจังวะเฮ้ยถ้ามันไม่เฟี้ยวกูจะด่า จี เอ็ม นะเออไอ จี เอ็ม ไดโนเสาร์มึงดูไว้นะครับ <laughs> มาดูดิเออกำปั้นเด้งอย่าให้มาดูเท่กันไหนอู้อุ้ยจับกระทืบได้อู้ skill สวยขึ้นด้วยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเท่อยู่เออขออีกรอบขออีกรอบกำปั้นเด้งเอาเอากูดูแล้วกูดูแล้วกำปั้นเด้งตึงทำไม skill X ขีปนาวุธด้วย ว้าวอุ้ยจะยิงปรมาณู skill C เหนียวหนืดเหนียวหนืดโอ้โหย อันนี้น้ำเชื้อจอห์นนี่แน่นอนออกมาเต้นนิ้วดิวนิ้วดิวเนี่ย skill V โอ้ นะฮะจับได้อย่าง Blox Fruits กูจะบ้า skill B เนี่ยหมุนได้เนี่ยใช่เลยนะ Blox Fruits เลยนะพี่ชายนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่หรือเปล่า ล็อกเล็กไปก่อนนะฮะแล้วก็รอ skill นะครับนี่เลยนะครับอู้จับได้นะครับแล้วโคตรรัวอืมแล้วมีหมัดตรงส่งท้ายด้วย skill B หมุนจุ๊บจุ๊บจุ๊บใช่เลยใช่เลย Blox Fruits ออนไลน์และ skill E นี่เลยรถแท็กเตอร์นะครับล้อรถล้อแม็กนะฮะวิ่งบนน้ำได้ แล้วต้องไต่กำแพงได้ด้วยใช่เลยนะฮะสูตรเดียวกันเป๊ะนะครับตำราเดียวกันกูจะบ้าโอเคเฟี้ยวเลยเราก็ไปตีบอสซีนี่ว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียววะยืนรออยู่ดีๆมีคนเสกไอ้บอสฟักทองเฉยเลยงั้นขอหน่อยละกันนะ test ระบบนะฮะว่ามันจะตึงขนาดไหนกันเชียวมาถึงกูจับหมุนก่อนเลยไง <laughs> แล้วบอสนี่นะครับจับเลยชุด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 ล็อกแล้วไปแต่ซอยแล้วก็หมุนชับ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 นี่เลยเฮ้ยเฮ้ยประเทศนะเออถ้าตีบอสแบบนี้กูว่าน่าจะตึงแต่ว่าไอ้มังกือเนี่ยขยันดูดเหลือเกินนะกูไปชัดสา skill ไม่โดนเลยพี่เฮ้ยให้กูได้ตีบ้างเดี๋ยวเฮ้ยพี่ชายและตอนนี้บอสซีก็เกิดและได้เวลารถแท็กเตอร์ของเรานะฮะทำงานไปเลยคูโบต้าเงี้ยเงี้ยไปบอกก่อนเลย go go let's go ดาเตโก let's go อาเดกาเซโกมาโลน ขยับแล้วยิงใหม่โลนเอาแม่งเพลงอะไร let's go let's go let's go เอส พี ดี แปดแปดแปด เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบเจอท่านอีกแล้วโอ้โหกิ้งกือ ครั้งนี้แหละดาบมันต้องเป็นของกูกูพารถแท็กเตอร์มาชนมึงไอ้น้องมาเลยและตีอยู่คนเดียวด้วย ยาบัมก็ไปนะครับซัดเลยหนึ่งทีแล้วก็เราก็ฟับฟับฟับนะครับขีปนาวุธนะยัดทุก skill ที่มีนะครับจัดเลยก็หมุนติ้ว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 ไอ้จับกิ้งกือหมุนได้ด้วยนี่เป็นไงโอ้โหแต่มันสับกูทีนึงเลือดกูหายไปข้อนึงเลยนะผู้ชมฮะว่ามันดีจริงหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยผลเนี่ยเออทำไมมันซัดกูรัวจังวะอ้าวโอ้จะตายแล้วนะครับมันระยะใกล้เกินไป กูว่าดูโซนไม่ค่อยดีละ และกูก็กลับมาใช้น้ำแข็งครับผม <laughs> ด้วยความที่ผลนั้นนะฮะมันกลางเกินนะครับผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการตีบอสนะน่าจะเหมาะกับการตีมอนในพวกเกาะมากกว่านะแต่ว่าใช้ผลนี้แล้วสบายใจดีนะครับแช่คงแช่แข็งได้เออมโนว่าตัวเองนั้นเบียวเป็นโทโดโลกิโชตูดนะจอห์นนี่พันเลิฟแล้วจะฆ่ามันได้แล้วมาดาบเป็นของกู้นั่นไงเป็นไงล่ะเฮ้ยสิบเอ็ดมันอีกแล้ว กูจะบ้า จะร้องไห้คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลยสักอย่างพี่ แต่ไม่เป็นไรเราไปทำผลหิมะตื่นกันดีกว่านะผู้ชมดูดิผลหิมะกูได้ซื้อไว้หรือเปล่าเออน่าจะเก็บไว้นะนี่เลย snow เขาบอกผลนี้เนี่ยมันฟาร์มมอนดีมากเลยนะเดี๋ยวมาดูดีขนาดไหนลมหายใจหิมะนะครับนี่ซัดไปบอลจำลองโอ้โหกลางรูมได้ด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผลเนี้ยเออพายุหิมะแล้วก็เออเอสกิโมนี่นะครับท่านี้เขาบอกว่าฟาร์มมอนดีจริงหรือเปล่าไม่รู้และเคลื่อนย้ายได้ด้วยเออเดี๋ยวมาดูกันว่าอีโวแล้วเนี่ยมันน่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยนะเออน่าจะตึงแล้วก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นในอนาคตเดี๋ยวไปลองดูกัน let's go และสำหรับการอีโวผลหิมะเราต้องใช้ทั้งหมดสี่ผลด้วยกันโอเคขออนุญาตเอาผลออกมาก่อนนะเราเก็บไว้แล้วไงเตรียมพร้อมไว้ทุกสถานการณ์ <laughs> แล้วก็ยัดเข้าไปเลยโชโชโชแชะโอเคเรียบร้อยจากนั้นเราก็ซื้อเลยสิบห้ามันนีสามสิบห้า เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หกสิบห้าเฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะนะฮะเออน้อยกว่าโมจิเยอะเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะฟาร์มดีหรือเปล่าและอะไรว่าสั่นๆโคเคงโคเคงขออนุญาตจอร์ดี้ test skill นี่เลย skill Z จากกาหิมะแล้วก็พายุโอ้ยรวบมอนได้ด้วย skill C โอ้โหสาด skill แบบรุนแรงสามทางแล้วก็ skill V พายุหิมะสุดตึงนี่สินะโอ้ยผลตื่นอันนี้ดีและมีปีกด้วยโอ้โหกูจะเป็นนางฟ้าและจอร์ดี้เพิ่น love นะฮะหางเป็นอะไรปีศาจนะครับปีปีกนะครับหน้าตาอย่างกับปูตัวเป็นแมลงสาบนะฮะกูจะบ้านะครับ <laughs> ตัวประหลาดชัดๆตอนนี้ก็ไม่รอช้าลองเอาผลนี้มาลองฟาร์มดูก็ถือว่าถ้าฟาร์มกับบอสเนี่ยไม่ค่อยจะไหวแต่ถ้าฟาร์มมอนเยอะๆเนี่ยน่าจะเฟี้ยวเลยนะใครที่แบบกำลังทำดาบอะไรนะไอ้สองดาบที่มันให้ฟาร์มร้อยตัวผลนี้น่าจะเหมาะมากๆเลยนะดูทรงแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาผลนี้ไปตีบอสซีกันอีกหนึ่งตัวแล้วก็จบคลิปนี้กัน let's go แต่ก่อนหน้านั้นขออนุญาตฟาร์มเวลอีกทีนึงนะฮะตอนนี้เลเวล สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเหลือเวลเดียวเราจะเวลตันกันแล้วเย้ มาดูกันว่าจะเฟี้ยวกันไหนกันเชียร์แล้วพี่น้องชาวไทยเอ๋ยเวลตันเฮ้ไม่ได้เวลตันมานานแล้วนะครับบุมบอมบุมบอมนะครับใช้ผลนี้ฟาร์มเลยดีสุดแล้วนะครับดีสุดในโลกโอเคเรียบร้อยฮะเลเวล สี่พันแปดร้อย แล้วและบอสที่เราเจอก็คือบอสปลาหมึกฉึกฉักนั่นเองโอเคผมขออนุญาตก่อนเปลี่ยนผลนะฮะเป็น snow นะครับอยากรู้ว่าถ้าฟาร์มแล้วมันจะตึงขนาดไหนกันเชียวน่าจะฟาร์มง่ายอยู่นะมอนมันไม่เดินไปไหนไงพร้อมแล้วก็ let's go นะครับได้เวลาไถกันเลยนะครับเปิดฮาคิข่มขู่ไปก่อนนะฮะแล้วก็ซัดทุก skill ที่มีแล้วก็หมุนไปกงจักรเบเบดนะฮะแล้วก็นี่เลย <laughs> พายุหิมะไอ้น้องเออนะฮะเลือดไหลเป็นน้ำเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เนี่ยผลเนี้ยนะครับไม่ธรรมดาใช้ได้อยู่นะเนี่ยนะครับดูแล้วกูหมุนนะฮะ <laughs> เอาซะมึนหัวเลยเวยเนยโอเคนะครับใกล้ตายแล้วนะฮะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกับตัวนี้ไหมมันจะเป็นคลิปแรกเลยหรือเปล่าที่เราไม่ได้อะไรเลยเยอะ <laughs> มันจะบ้าเกินไปนะเออมานะครับ let's go นะครับใกล้ตายโหงกันแล้วนะครับชูลาชอลาปลาเปียบก่อนนะครับทุกคนก็พยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อจะแดกปลาหมึกทาโกยากิอันนี้นะฮะให้อร่อย <laughs> นะครับโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับมานั่นไงกลัวอะไรได้มันหนึ่งมณี <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับโอ้โหนี่ตัวอะไรวะเนี่ยตัวประหลาดชัดๆนะครับเจอกันใหม่กับ King Legacy เมื่อชาติต้องการไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs>
อยากจะพุ่งช อยากเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป